สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม1 First Game Club เหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่ในเกมสามก๊ก Reborn 3D เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมต้องขอแก้ต่างก่อน ซึ่งเมื่อวานผมทำคลิปออกไปเนาะก็มีเพื่อนๆใจดีนะครับ ที่ตั้งใจดูคลิปแล้วก็บอกว่า เฮ้ยพี่พลังพี่มัน 40เฮ้ยมัน 4.8 ล้านนะ มันไม่ใช่ 48 ล้านผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้นะครับ เพราะว่าผมนับตัวเลขผิด ผมเข้าใจผิดเองนะครับ ก็ขอโทษเพื่อนๆทุกท่านด้วย ไม่ได้ตั้งใจโกหกนะ แต่ว่าผมไม่รู้ผมพลาดจริงๆ ซึ่งจริงๆเมื่อวานก็คือ 4.8 ล้าน ไม่ใช่ 48 ล้าน แต่วันนี้ผมอัปเดตแล้วพลังผม ตอนนี้ 5.3 แล้ว ไม่พลาดแล้ว 5.3 ล้านแล้ว เดี๋ยวพอมันอัปเดตเยอะๆ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมอัพอะไรไปมั่ง แต่ตอนนี้มันอัพมานิดเดียว ไม่ค่อยได้มีอัพอะไรเพิ่มเติมก็ แค่ใส่ของไปมันก็เนี่ยเดี๋ยวรอให้มันอัปเดตเยอะกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาคุยกัน หัวข้อหลักวันนี้ที่เราจะมาคุยกันนะครับ ซึ่งผม เห็นเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามในกิลมานะครับ ว่าไอ้ ตำหนักนักรบเนี่ยมันมีไว้ทำอะไร มันทำอะไรได้มั่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ผมก็เลยจะมาพูดถึงแล้วก็เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่าตำหนักนักรบเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรกันแน่นะครับผม เรามาดูกันตำหนักนักรบผมครับตอนนี้ตำหนักนักรบผม ตอนนี้ผมเปิดได้3แถวแถวละ3ตัวก็คือ9ตัวนะครับผมณปัจจุบันผมเปิดได้แค่นี้ แต่ว่ามันเปิดได้เยอะนะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเพื่อนก็ไปนับเอาว่ามีกี่แถวนะครับ ซึ่งข้อดีแรกอย่างแรกเลยนะครับ มันจะเป็น รวบรวมดาวเพื่อจะมาปลดล็อกเนี่ย status ตัวนี้นะครับผม กี่ดาวกี่ดาวกี่วงเนี่ยมันก็จะปลดล็อกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ยิ่งปลดล็อกได้พลังก็ยิ่งเพิ่มนะครับ status เพิ่มเลยครับเนี่ยตามเนี้ยบวก status เท่านั้นเท่านี้บวกเลือดบวก P attack บวก Def อะไรเนี่ยเพื่อนมาอ่านดูรายละเอียดได้ผมคงไม่อ่านให้ฟังอ่ะเพื่อนๆดูเองได้แล้วก็ GM ก็มีการอธิบายมาแล้วว่า P attack M attack คืออะไร P def M def HP ค่า ink ค่าอะไรนู่นนี่นั่นคือเขาออกมาพูดทำคลิปให้อยู่แล้วนะครับผม ก็เพื่อนๆก็ไปศึกษาเอาแล้วกันนะครับผมก็คือ แน่นอนปลดได้เพิ่มพลังดาวเยอะเพิ่มพลังในส่วนแรกนะครับ แต่จริงๆอ่ะไทแม็กของมันอ่ะไม่ใช่ตรงนั้นนะครับผม ไทแม็กของมันจริงๆคือ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยครับมันจะมีเลเวลด้วย ถ้าคุณใส่มาในนี้มันจะมีเลเวลถามว่ามีเลเวลเอาไปทำอะไรได้มั่งหนึ่งเดี๋ยว ถามว่ามีเลเวลเอาไปทำอะไรได้มั่งเดี๋ยวจะไปพูดถึงเอาตรงนี้ก่อนว่าเลเวลมันจะเพิ่มเงื่อนไขการเพิ่มเลเวลมันเพิ่มตามอะไร ซึ่งเท่าที่ผมอ่านเนี่ยตามเงื่อนไขทั้งหมดข้อสรุปง่ายๆเลยครับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ดาวการอัพเลเวลเนี่ยอุปกรณ์ที่อัพคาร์ดนะครับก็คือบวกเนี่ยพวกตีบวกเนี่ยเป็นขั้น 4 ขั้นอะไรเนี่ยมันจะอ้างอิงตัวละครที่มี status น้อยสุด ก็คือค่าต่ำสุดเนี่ยสังเกตได้เลยเนี่ย66 เห็นไหมครับเนี่ย ขั้น 4 มันก็จะไปอ้างอิงตัวที่น้อยสุดของทีมผม คือตัวไหนขั้น 4 ในทีมหลักที่อยู่ในวงกลมเนี่ยครับตัวไหนเป็นขั้น 4 มันก็จะดึงมาเลย ถ้าผมอัพขึ้นขั้น 5 พวกนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นขั้น 5 ไปด้วยนะครับผมก็คือง่ายๆเลยครับมันอัพให้แต่พลังในนี้จะไม่ได้เพิ่มนะ ในพลังในนี้จะนับตามดาวครับไม่เกี่ยวกัน แต่ว่ามันจะเพิ่มเนี่ย status ตัวละครถามว่าเพิ่มแล้วดียังไงไปดูกันเลยครับ ส่วนแรก เนี่ยครับท้าสู้ มันเอาไปใช้ในท้าสู้ไร้เทียมทานได้ เนี่ยครับ มันเอามาจัดทัพ อย่าลืมว่าเนี่ยเราต้องมี3ทัพ 3ทัพพวกเนี้ย ตัวละครต้องมีเลเวลถึงจะไปสู้คนอื่นเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกเนี่ยเห็นปะ ตัวละครผมทำไมมีเลเวล66 ในทัพชุดแรกเนี่ยทั้งที่ผมไม่ใช่แบบตัวหลักอะ่ะมันมีเลเวล66 ผมก็เอามาลง มีโจหยินตัวเดียวเนี่ยที่ไม่ถึง 66 ผมไม่ได้เอาลง แล้วผมก็เอาลงไปด้วย เพราะว่าผมไปถอดออกจากตัวหลักตรงดาวนั้นมา เดี๋ยวถึงเวลาลงกิจกรรมปั๊บเนี่ยผมก็จะเอา ไปใส่ในวงนั้นให้มันเป็นเลเวล 66 เหมือนเดิม แล้วก็เป็นบวก 4 มันก็จะได้ status เพิ่มขึ้น แล้วมันจะทำให้ตัวละครเนี่ยเวลาเราลงเล่นกิจกรรมเนี่ยมีโอกาสชนะเยอะกว่าคนอื่น นี่คือ trick ของผมเลยนะครับ คือมันไม่ใช่ trick อะมันเป็นเทคนิคของเกมที่ทำให้คนมาเล่นแบบทำให้ตัวละครไม่เสียเปรียบมากนะครับ ก็คือเนี่ยครับตรงเลเวลเมื่อกี้กับคลาสชั้นเมื่อกี้มันเอามาใช้ตรงนี้ได้ ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ ตรงนี้คือส่วนที่ 1 คือมันเอาไปใช้ได้ พูดง่ายๆอ่ะทุกส่วน arena ดันคุณสามารถเปลี่ยนได้เลยเพราะเลเวลตัวละครเนี่ย มันจะติดตัวไปตลอดเลยครับ ถ้ามันอยู่ในชุดนั้นเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเฮลเอียนผมเนี่ยคือตัวหลักที่เนี่ยมันก็จะเป็นเลเวล 66 อยู่อย่างเงี้ยตลอดเลย สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนในทัพในการจัดทัพลง ดันต่างๆ ลงหอคอยลงนั่นนู่นนี่นั่นได้หมดเลย เนี่ยศึกชิงแดนเนี่ยตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับเนี่ยเอามาใช้ได้หมดเลยนะครับเพื่อน ผมแนะนำว่าควรรีบๆปลดให้มันได้หลาย ๆ ช่อง เนี่ยผมยังคิดในใจผมอยาก เติมสัก อีกสักพันเพื่อจะปลดช่องนี้ให้ได้อีกสักแถวหนึ่ง ใช่ไหมครับ ผมจะได้ full set ปลดได้อีกสักแถวหนึ่งเนี่ยผมจะได้ full set full ตัวละครที่เป็นเลเวลกับคลาสชั้นคลาส4ครบทุกตัว เพื่อจะลงตัว arena ข้ามเซิร์ฟเมื่อกี้ไร้เทียมทานได้ จะพบได้ผมได้ครบเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 4 แถว 12 ตัวตรงนี้ผมก็แปลว่าผมได้ 3 ชุดตัวละครที่จะไปลงตัวนั้นแบบเต็มๆเลย เห็นปะครับ คือมันเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถสู้กับคนอื่นในด่าน arena ได้ง่ายมาก นะครับสำหรับเพื่อนท่านใดที่ยังไม่ถึงด่าน arena ไร้เทียมทานนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับยังไม่ถึงก็ ทำพยายามเก็บปลดล็อกนะครับให้มันได้เยอะๆ คืออย่างที่บอกว่าไอหินเนี่ยหาได้จากไหนเนี่ยก็ ง่ายๆเลยมันหลักๆเท่าที่ผมจำได้นะครับผมก็จำได้ไม่หมดนะก็คือเนี่ยหาจากเนี่ย มันจะได้เนี่ยอยู่แล้วเนี่ย อยู่กับเพื่อนเนี่ยพยายามอยู่ชิดกับเพื่อนให้มันได้บวกค่าโบนัสทับเนี่ย 20% 10% ตอนเช้ามาคุณก็มาเกณฑ์เนี่ย เกณฑ์ได้วันละ2ครั้งเนี่ยก็กดเกณฑ์ไปผมก็เกณฑ์เต็มแม็กเลย เพื่อจะเอาไปให้มันใช้ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือเติมเงินนะเติมเงินสายฟรีมันทำไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับฟังก์ชันแล้วก็อยู่ตรงเนี้ยตัวเนี้ยได้วันละ40 ชิ้นเพื่อนมาแลกได้เลยนะครับ แลกเอาไปสะสมแล้วก็ปลดล็อกรีบๆปลดล็อกนะครับ แล้วก็ทำการเอาตัวละครมาใส่แล้วมันก็จะได้เล่นเป็นเซตนะครับเวลาถึง arena ไร้เทียมทานก็จะเล่นได้ยาวๆสามารถทำได้เลยอันนี้คือผมมาบอกกันเผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะครับสำหรับวันนี้นะ ก็วันนี้มาคุยแค่เรื่องตำหนักเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาคุยกันส่วนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมีกิจกรรมมาคุยอยู่เพราะว่า พอเลเวล65ขึ้นไปเนี่ยกิจกรรมมันเพิ่มเยอะมากเนี่ยแดนฝึกฝนเนี่ยผจญภัยผมก็อยากพูดเนี่ยยังไม่ได้พูดเลยเนี่ยผจญภัยเนี่ยเจ้ากิจกรรมเนี่ยก็ยังไม่เนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาทำคลิปเพราะวันนี้ผมเล่นไปแล้ว มันก็ทำไม่ได้แล้ว โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันอยากรู้เรื่องอะไรอยากรู้เรื่องทริคอะไรถามผมมาได้ถ้าผมไม่รู้เดี๋ยวผมก็ไปหาข้อมูลมาให้นะครับผมไป search หาข้อมูลหรือว่าไปหาจากเพจอื่นเพจเมืองนอกผมก็จะพยายามหามาให้เพื่อนๆโอเคครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ